ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับแมปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของพื้นฐานการจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับซึ่งแมปนี้เนี่ยเราจะต้อง เรียนรู้ก่อนที่จะเรียนเรื่องของเซลล์นะก่อนที่จะเรียนเรื่องของเซลล์นะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูว่าการจำแนกสิ่งมีชีวิตเนี่ยปัจจุบันเราใช้เกณฑ์อะไรบ้างนะครับสำหรับปัจจุบันนี้นะครับเกณฑ์ที่เราใช้ในการจำแนกนะครับเราเนี่ยจะแบ่งสิ่งมีชีวิตออกเป็น3โดเมน นะครับ3โดเมนทีนี้ถามว่าอ่ะปัจจุบันแบ่งเป็น3โดเมนแล้วเมื่อก่อนนะ เราแบ่งอย่างไรนะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเรียนระดับม.ต้นนะครับม.ต้นหรือว่าเป็นระดับม.ปลายนะครับเราอาจจะมาเรียนแบบเก่าก่อนก็คือเราแบ่งเป็น5อาณาจักร นะอันนี้เราจะคุ้นเคยที่สุดนะครับ Five Kingdom นะครับ5อาณาจักรเนี่ยมีอาณาจักรอะไรบ้างนะครับ เอาอาณาจักรที่แบบ เนื้อหาไม่เยอะก่อนแล้วกันนะครับ1ก็คืออะไรอาณาจักรที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ1ก็คืออาณาจักรพืช ใช่ไหมอาณาจักรพืชนะครับ Plantae ใช่ไหมหรือ Plantae นะครับอาณาจักรพืชนะครับ2ครับอาณาจักรอะไร อาณาจักรสัตว์ครับ Animalia 3ครับ3ก็คือ ถ้าเป็นเด็กประถมเลยนะเด็กประถมจะเรียนว่าอะไรครับบนโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตอยู่3กลุ่ม1ก็คือพืช2ก็คือสัตว์3ก็คือจุลินทรีย์นะครับซึ่งจุลินทรีย์นี่แหละเราจะแบ่งเป็น3 4 5นะแต่ว่าพอเรียนลึกขึ้นมันก็ไม่ใช่จุลินทรีย์ นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์มันก็มีพวกไวรัสอะไรด้วยนะไวรัสไวรอยอะไรพวกนู้นด้วยนะครับอ่ะอันที่3ครับ Kingdom อะไร Kingdom อะไรอาณาจักรอะไรอาณาจักรฟังใจ นะอาณาจักรฟังใจคือพวกอะไรครับ พวกเห็ดรายีสต์ใช่ไหมพวกเห็ดรายีสต์นะครับ เห็ด รา ยีสต์นะครับพวกเห็ดรายีสต์นะครับอาณาจักรที่4ครับ อาณาจักรที่4ก็คือพวกโปรติสตา นะ ก็คือพวกโปรโตซัวอะไรพวกนี้นะครับอาณาจักรที่4นะครับโปรติสตาเดี๋ยวเรามาดูว่าโปรติสตานี่มีกลุ่มไหนบ้างนะครับแล้วก็อาณาจักรที่5นะครับก็คืออาณาจักรโมเนรา ใน 5 อาณาจักรนี้นะครับ เราเนี่ยจะพบว่า ในส่วนของ 4 อาณาจักรแรกนะครับ มันจะเป็นพวกเซลล์กลุ่มไหน มันก็คือเป็นพวกอะไร เป็นพวกยูคาริโอตนะครับ เซลล์พวกนี้เนี่ยเป็นพวกยูคาริโอต ส่วนข้างล่างนะครับ กลุ่มนี้ก็คือเป็นพวกไหนครับ เป็นพวกโปรคาริโอต เนี่ยเริ่มเชื่อมโยงแล้ว เริ่มแบบมีความเชื่อมโยงเล็กน้อยแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ในส่วนของเซลล์นะครับยูคาริโอตกับโปรคาริโอตเนี่ยที่จริงเดี๋ยวเราจะมาลงลึกอีกทีนึงนะ ทีนี้ เราย้อนกลับขึ้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกตรงนี้นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ 3 โดเมนครับ พอเรารู้ว่ามี 5 อาณาจักรแล้วใช่ไหมอาณาจักรพืชนะครับ อาณาจักรพืช อาณาจักรสัตว์ ฟังไจ โปรติสตา แล้วก็เมอเนรานะครับ ทีนี้เราลองมาดูย้อนหลังบ้างว่าแต่ละ อาณาจักรเนี่ยเขาจะจัดเป็นโดเมนยังไงนะครับ เรามาดูครับ เวลาเขาจัดเป็นโดเมนเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ซูมเอาออกมานะครับ 3 โดเมนนะ โดเมนที่1ครับ โดเมนที่1ก็คือพวกโดเมน ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือแบคทีเรีย นะ ใช้คำตรงๆเลยนะครับ โดเมนแบคทีเรียนะครับ กลุ่มที่2นะครับ เป็นพวกแบคทีเรียโบราณนะครับ เราใช้คำว่า อาเคียนะครับ นะ เดี๋ยวต่อไปแบคทีเรียคุณใช้ตัวย่อว่าเป็น BAC นะ แบคทีเรียนะครับ นะ พวกแบคทีเรียทั่วไป อาเคียก็ เขียนไว้สักหน่อยแล้วกัน ว่าอ่านว่ายังไง นะครับ กลุ่มที่2เนี่ยเป็นพวกแบคทีเรียโบราณนะครับครูเขียนย่อนะ แบคในที่นี้ต่อไปหลังจากนี้คำว่าแบคหมายถึงแบคทีเรียนะครับ เป็นแบคทีเรียโบราณ นะครับ ซึ่งที่จริงแล้ว2กลุ่มนี้มันก็คือแยกมาจากอะไรครับ แยกมาจากอะไร แยกมาจาก Kingdom Monera นั่นเองนะครับ 2กลุ่มนี้แยกมาจาก Kingdom Monera นะครับ แล้วก็อันที่3ครับ ก็คือเป็นที่เหลือครับ ก็คือเป็นโดเมน Eukarya นะครับ โดเมน Eukarya นะครับ Eukarya นะEukarya เนี่ย ก็จะเป็นพวกไหน ก็คือเป็นKingdom ที่1ถึง4นะครับ Kingdom ที่1ถึง4นะ เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่า กลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ก็คือเป็นพวกอะไรนั่นเองครับ ก็เป็นพวก โปรคาริโอตใช่ไหม นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไร เป็นพวกยูคาริโอตแน่นอน ใช่ไหมแต่เราจะเห็นว่า โปรคาริโอตเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นของโดเมนเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของแบคทีเรียกับกลุ่มของอาร์เคียนะ แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มของ Kingdom เนี่ยก็จะเป็นโมเนรานะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือโมเนราเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2นะครับก็คือเป็นอาร์เคียกับแบคทีเรีย ทีนี้ ที่จริงถ้าแบบใหม่มันก็ง่ายนะแบบใหม่มันก็ง่ายนะครับแบบโดเมนเนี่ยนะครับทีนี้เรามาดูลงลึกบ้างครับอาณาจักรพืชอันนี้เดี๋ยวค่อยลงลึกทีหลังนะอาณาจักรสัตว์ค่อยลงลึกทีหลัง ฟังใจเห็ดลายิสเราน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วทีนี้ เรามาดูโปรติสตากับโมเนรา นะเอาโมเนราก่อนดีกว่าเพราะว่าโมเนราเนี่ยมันสัมพันธ์กับเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็อาร์เคียนะครับที่จริงแล้วเนี่ย มันมีอีกยุคหนึ่งครับโมเนราเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มย่อยนะครับก็คือ 5.1 กับ 5.2 นะที่จริง 5.1 เนี่ยก็คือเป็นพวกแบคทีเรียนี่แหละ นะครับกับกลุ่มที่2คือเป็นกลุ่มของอาร์เคีย อันนี้แบบเชื่อมโยงกันนะเชื่อมโยงแบบเก่าแบบใหม่นะ แบคทีเรียเนี่ยที่ควรจะรู้จักก็คืออะไรครับก็คือ ได้แก่พวกแบคทีเรียทั่วไป แบคทีเรียทั่วไป กับอะไรอีก นอกจากแบคทีเรียทั่วไปแล้วนะครับ ตัวที่เขาเน้นมากๆก็คืออะไร ก็คือพวกไซยาโนแบคทีเรีย นะ ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยเขาใช้ชื่อหนึ่งว่าอะไรสีนี้เริ่มอ่อนละ ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยเขาใช้ว่าอะไร ไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยเดิมมันคืออะไรครับเดิมมันคือ blue green algae หรือสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินนะครับอันนี้ข้อสอบอ่อย <coughs> ข้อสอบอ่อยบ่อยไม่ใช่ข้อสอบออกบ่อยมากไซยาโนแบคทีเรียนะครับนะเรื่องของเซลล์เนี่ยจะสัมพันธ์กับเรื่องของไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยข้อสอบออกบ่อยมากนะครับส่วนอาร์เคียก็คือเป็นพวกแบคทีเรียโบราณนะครับเป็นพวกแบคทีเรียโบราณ พวกอะไรพวกที่อยู่ในสภาวะที่แบบสุดโต่งครับทนฝนไม่ใช่ทนฝนสิทนความร้อนทนความเป็นกรดอะไรพวกนี้นะครับเป็นกลุ่มของอาร์เคีย ทีนี้ครับ อันต่อมาที่เราจะแบ่งเยอะมากที่สุดก็คือเรื่องของโปรติสตานะครับโปรติสตานี่มีการแบ่งเยอะมาก เรามาดูครับโปรติสตาเนี่ยครูจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับอันนี้ขอลากเส้นออกมานิดนึงนะ ขอเขียนอีกรอบนึงแล้วกัน โปรติสตานะครับ โปรติสตาที่เราควรจะรู้จัก เอาแบบง่ายสุดเลยนะ ง่ายสุดคือเด็กม.ต้นเลยนะ แต่ถามว่าเด็กม.4 ต้องรู้ไหม ต้องรู้ครับ เพราะว่าเด็กม.4 หลายคนไม่รู้นะครับ ง่ายสุดเลย ครูแบ่งเป็น3กลุ่มครับ นี่ โปรติสตากลุ่มแรกครับ เป็นโปรติสตาที่คล้ายสัตว์ โปรติสตาคล้ายสัตว์ โปรติสตาคล้ายสัตว์มีอะไรบ้างที่ต้องรู้จักมีอยู่4ตัวนะครับ คือ ทายซิตัวแรกเหมือนไข่ดาว ที่แตกๆ ตัวนี้คืออะไรครับ อะมีบา นะ ใช้เท้าเทียมนะครับ ตัวที่2ครับ นี่ใช้แส้ครับ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ ยูกลีนา ตัวที่3ครับ เป็นคล้ายๆรองเท้าแตะครับ แล้วก็มีเป็นขนเล็กๆนะ คนเล็กๆของฉันนะ คนเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะมีบายูนาพารามีเซียม นะครับ พารามีเซียม แล้วก็สุดท้ายครับ เป็นเซลล์กลมๆนะครับ ไม่มีโครงสร้างในการเคลื่อนที่ครับ อันนี้ก็คือพลาสโมเดียม นะครับ พลาสโมเดียม 5ตัว เอ้ย ไม่ใช่5ตัวดิ 4ตัวนี้ต้องรู้จักคือ อะมีบา ยูกีนา พารามีเซียม แล้วก็พลาสโมเดียม นะครับ นะ ระบายทำไมระบายแล้วไม่สวยเนี่ยนะครับ เนี่ย 4ตัวนี้นะครับ อะมีบา ยูกีนา พารามีเซียม พลาสโมเดียม ต้องรู้จักเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นระดับม.ต้นเนี่ยนะครับ เราจะเรียนว่ามันคืออะไรครับ มันคือสัตว์เซลล์เดียว แต่ว่าใช้คำนี้ไม่ถูกต้องเนาะ คำว่าสัตว์เซลล์เดียวเป็นคำที่ไม่เหมาะสมนะครับ เราควรจะใช้คำว่าเป็นอะไรครับ เป็นสมชว คืออะไร สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่เราจะต้องรู้จักเลยนะ กลุ่มนี้นะครับ โปรตีนคล้ายสัตว์ 4 ตัวที่ต้องรู้จักนะ ต่อไปครับ โปรตีนที่คล้ายพืช นะ โปรตีนที่คล้ายพืชครับ มีอะไรบ้าง ก็คือพวกสาหร่ายต่างๆนะครับ อันนี้กูแบ่งแบบง่ายนะ แบบโบราณเลยนะครับ ปัจจุบันนี้โอ้โห แบ่งเยอะ แบ่งเยอะ แบ่งยากมากนะ โปรติสตาเนี่ยได้เรียนตอนประมาณม.6 นะครับ นะ เราเข้าไปสนใจตอนนั้นนะครับ คล้ายพืชครับ คล้ายพืชก็พวกอะไรครับ พวกสาหร่ายสีต่างๆนะ พวกสาหร่ายสีเขียว สาหร่ายสีแดง สาหร่ายสีอะไร สาหร่ายสีน้ำตาลอะไรพวกนี้แล้วแต่เลยนะครับ ค่อยลงลึกไป ซึ่งอะไรที่ไม่ใช่บ้าง ที่ไม่ใช่คือกลุ่มนี้ครับ เมื่อกี้ไง Blue Green Algae ตรงนี้เป็นอะไรครับ ถ้า Blue Green Algae นี้เป็นอะไร สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินก็ไม่ใช่ เพราะนั้นคำว่าสาหร่ายเนี่ยข้อสอบชอบหลอกนะครับเรามาดูซิคำว่าสาหร่ายที่ควรจะรู้มีคำว่าสาหร่ายอะไรบ้างนะครับ มีถ้าสาหร่ายถ้าเป็น สาหร่ายนะครับ สาหร่าย คุณสาหร่ายนะ สาหร่ายเนี่ยถ้าเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียว ทีนี้สาหร่ายสีเขียวมันมีทั้งเซลล์เดียวแล้วก็หลายเซลล์นะ ค่อยว่ากัน สาหร่ายเขียวแดงน้ำตาลทองอะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้เป็นพวกอยู่ใน Kingdom Protista นะ อาณาจักรโปรติสตานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน หรือน้ำเงินแกมเขียวก็เหอะนะครับ สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน นี่ข้อสอบบ่อยๆนะ สาหร่ายสีเขียวน้ำเงินนะครับ กลุ่มนี้ก็คือพวกไซยาโนแบคทีเรียครับ อันนี้อยู่ใน Kingdom อะไรครับ Kingdom Monera นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเดี๋ยวครูไว้ข้างบนดีกว่านะครับ ก็คือสาหร่าย อันนี้สีเขียวเหมือนกัน แต่เราไม่ได้เรียกว่าสาหร่าย เราไม่ได้เรียกสาหร่ายสีเขียวนะ เช่นพวกสาหร่ายหางกระรอกนะ สาหร่ายหางกระรอกนะครับ สาหร่ายข้าวเหนียวนะครับ พวกนี้เนี่ยอยู่ในอะไรครับ อยู่ในอาณาจักรพืชนะครับนะ เพราะนั้นต้องแยกให้ออกนะ ข้อสอบบางทีถามเรื่องของเซลล์นะครับ พวกสาหร่าย3กลุ่มนี้นะครับ ไอ้2ตัวแรกนี่เป็นกลุ่มพวกไหนครับ เป็นพวกยูคาริโอตนะครับ ก็จะมีเซลล์ที่มีโครงสร้างแบบพวกยูคาริโอต เดี๋ยวเรามาเรียนอีกทีหนึ่ง ส่วนกลุ่มนี้ก็จะมีโครงสร้างแบบโปรคาริโอตนะครับ ข้อสอบก็จะถามออร์แกเนลที่แตกต่างกันนะครับ โดยเฉพาะม.4 กับเข้ามหาลัยเนี่ยจะออกเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นม.ต้นเนี่ยจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ก็เจอ แต่ก็มีสิทธิ์เจอถ้าเป็นเด็กที่เรียนโครงการห้องเรียนพิเศษนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาครับ เมื่อกี้โปรติสตาเนี่ยเราพูดถึงมาแล้วว่ามีคล้ายสัตว์คล้ายพืชนะครับ ทีนี้กลุ่มหนึ่งครับก็คือโปรติสตาที่คล้ายพืชและสัตว์นะครับ ใช้คำนี้ดีกว่าคล้ายพืชและสัตว์ก็คือคล้ายฟังใจ ก็คือคล้ายเห็ดรานะครับ ก็คือกลุ่มของราเมือกนะ กลุ่มของราเมือก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าเราเนี่ยจะจำแนกสิ่งมีชีวิตนะครับ คือในแต่ละ kingdom เนี่ยเราจะแยกเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกับสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ยังไงนะครับ เริ่มต้นครับก็คือเป็น kingdom อะไรนะเรียงลำดับใหม่ซิเริ่มต้น กลุ่มแรกนะครับ อาณาจักรพืช อันที่2อาณาจักรอะไรนะ อาณาจักรสัตว์ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็เขียนภาษาไทยได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเขียนภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย เราจะได้ติดภาษาอังกฤษไปเลย เราจะได้จำเป็นภาษาอังกฤษมันจะง่ายกว่านะครับ อาณาจักรฟังใจนะครับ อาณาจักรโปรติสตา แล้วก็อาณาจักรโมเนรา นะ ทีนี้ครับ เอ๊ะ ถ้าเรียงตามนี้ไม่ได้สิ เอาใหม่ นะ ขอขั้นนิดนึงนะครับ เอาเป็นเรียงจาก จำน้อยไปจำมากแล้วกัน อาณาจักรพืชเนี่ยจำนิดเดียว อาณาจักรสัตว์เนี่ยจำนิดเดียว อาณาจักรฟังใจนี่ก็ จำนิดเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรครับ เป็นอาณาจักร โมเนรานะ Kingdom Monera เดี๋ยวเวลาจดมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็ Kingdom Protista นะครับ ทีนี้เรามาดูครับว่ากลุ่มไหนเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวหรือสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ที่จริงครูควรจะมีอีกช่องนึงนะ อาณาจักรพืชนี่เป็นอะไร ขอเสริมอีกสักนิดนึง อาณาจักรพืชนี่เป็นอะไร ยู อาณาจักรสัตว์ ยูคาริโอตนะ ฟังใจก็เป็นอะไร ยูคาริโอต อาณาจักรแบคทีเรียโมเนราก็เป็นโปรคาริโอต แล้วก็โปรทิสตาก็เป็นอะไร เป็นยูคาริโอต นะครับ ทีนี้ครับเรามาดูครับว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวกับสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์อะไรยังไงนะครับ อาณาจักรพืชครับ อาณาจักรพืชเนี่ยมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ทั้งหมด นะครับ และอาณาจักรสัตว์ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะ ทีนี้ครับ อาณาจักรฟังใจบ้าง อาณาจักรฟังใจก็คือที่เราควรจะต้องรู้จักก็คือเห็ดราแล้วก็ยีสต์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ย เห็ดก็ต้องเป็นพวกไหน เห็ดเนี่ยหลายเซลล์นะ เห็ด พูดถึงเห็ดแล้วรู้สึกเหงานะ เพราะว่าอะไร เห็ดเกิดจากความเหงา เห็ด รา นะครับ แล้วก็ยีสต์ นี่นะครับ ต่อไปครับ ถ้าเป็นโมนาราครับ เป็นพวกแบคทีเรียเป็นยังไงครับ อันนี้ครูกากบาทก่อนเนาะ ถ้าพืชนี่ หลายเซลล์ 100% สัตว์ก็หลายเซลล์ 100% นะครับ เขียนเลย 100% เดี๋ยวบางคนไม่มั่นใจอีกนะครับ ถ้าเป็นโมนาร่าครับ โมนาร่าพวกแบคทีเรียก็เป็นอะไร เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว 100% ครับ ไม่พบแบคทีเรียที่อยู่หลายเซลล์ ทีนี้ครับ โปรติสตานี่แหละก็จะเยอะ โปรติสตาครับ โปรติสตาที่เป็นเซลล์เดียว เช่นอะไรบ้างนะครับ ก็คือกลุ่มคล้ายสัตว์นั่นแหละ ก็คือมีอะไรบ้างครับ ครูวาดรูปแทนได้ไหม บางทีจดมากๆเราก็เบื่อเนาะ อะมีบ้า อะไรต่อ ยูกลีนา อะไรต่อ พารามีเซียม นี่ แล้วก็อะไรครับ พลาสโมเดียม ใช่ไหม มีอะไรอีกครับ นอกจากนี้พวกนี้เนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนบางคนใช้คำว่าสัตว์เซลล์เดียวใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่บอกครับ เราควรจะเรียกมันว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะ หรือว่าครูจดสักหน่อยไหม มีบ้า เผื่อบางคนลืมนะยูกรีนาเพราะว่า map นี้เรากะว่าจะให้มันจบใน map เดียวนะครับ พารามีเซียม แล้วก็พลาสโมเดียม นะ นี่ ทีนี้ครับ มีอะไรอีกครับที่เป็นโปรติสตาเซลล์เดียวก็คือพวกสาหร่ายเซลล์เดียวต่างๆนะ สาหร่ายเซลล์เดียว สาหร่ายเซลล์เดียวเช่นอะไรบ้างที่ควรจะต้องรู้จักนะครับ ที่จริงก็ส่วนใหญ่จะเป็นสาหร่ายสีเขียวนะครับนะพวกสาหร่ายสีเขียว นะ พวกไดอะตอมอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าถามว่าแล้วสาหร่ายหลายเซลล์ล่ะ ใช่ครับ สาหร่ายหลายเซลล์ก็มีครับ เช่น สาหร่ายสีน้ำตาล นะครับ สาหร่ายสีแดงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเรียนลึกแล้วมันคล้ายๆกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นของม.1 หรือม.4 นี่ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับ อย่างที่บอกว่าโปรติสตามันมีอยู่3กลุ่มใช่ไหมหนึ่งก็คือกลุ่มคล้ายสัตว์ใช่ไหมกลุ่มคล้ายสัตว์ก็คือ พวกไหน อะมีบายูกินาพารามิเซียมพลาสโมเดียม กลุ่มคล้ายพืชก็อันนี้แบ่งแยกแล้วสาหร่ายเซลล์เดียว สาหร่ายสีเขียวไดอะตอม สาหร่ายสีน้ำตาล สาหร่ายสีแดงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ อยู่ตรงนี้ครับ มันคืออะไร มันคือราเมือกนะครับ ราเมือกเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวครับ เพียงแต่ว่า มันจะอยู่รวมบางครั้งมันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเซลล์นะครับ แต่ว่ามันก็คือ ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะครับ คล้ายๆนะครับ โอเคเนาะสำหรับ map นี้นะครับ basic ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องเซลล์นะครับ เราต้องมีความเข้าใจเรื่องของ สิ่งมีชีวิตก่อนว่าเราแบ่งเป็นประมาณกี่กลุ่มนะครับ เดี๋ยวจะได้โยงในเรื่องของเซลล์ต่อไป